สวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น เกมนารูโตะกัน คุณอย่าหวังว่ามันจะเป็นนารูโตะชิบุเดนสี่อย่างที่คุณคาดคิดกันเอาไว้นะ มันเป็นนารูโตะแบบกากๆ ถ้าใครไม่อยากดูก็ปิดไปได้เลยนะครับ ผมเตือนแล้วนะ มันเล่นยากโคตรเลยนะครับ เกมนารูโตะ
ナルト疾風伝。
すべてに痛みを。
อืม มันดัดแปลงมาจากนารูโตะสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าชิบุเดนหรือเปล่า ผมไม่รู้ครับ มันก็แค่เล่นไปตามที่ผมจะเล่น ต่อไปนึงนะครับ ช่วงนี้ผมจะไม่พูดนะครับ บางครั้งนะ ตัวอะไรดี เดี๋ยวขอออกแป๊บนะครับ ออกไม่ได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนะครับ เลือกตัวผิดครับ นารูโตะมันจะเป็นร่างนี้แล้วมันก็จะกลายเป็น โอ้เคยได้แล้วกากมินาโตะก็เทพนะครับ โคตรเทพเลยมินาโตะวาร์ปได้ไปมา ปิ้วปิ้วเป้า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 ปิ้วปิ้ว แปลงร่าง
めんどくせえ生き方はもう。
อีแฮนค็อกอีกแล้ว แล้วอี อีนี่มันมาได้ไง เล่นตัวอะไรดี สามพี่น้อง เฮ้ยสาม สามคนเนี้ยผมชอบเล่นที่สุดแล้ว <coughs> ถึงคอมโบจะไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ ถ้าเล่นดีมันก็ดี นะครับ เอาละ ศัตรูมาแล้ว โอ้โห เรียกมา แย่แล้วตู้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 หนึ่งอือ
万象天
เราฆ่าได้ไวนะครับ
千鳥流し
เห็นไหมผมเตือนแล้วนะครับนี่ มันไม่ใช่เกมในตัวอย่างที่คุณคิดเอาไว้ เพราะหน้าปกมันก็ไม่ใช่แล้วล่ะ ผมต้องเอ่อ ตู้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  เก็บท่าไม่ตายให้ได้ เยอะที่สุด เก็บถ้าไม่ตาย อีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เลเวลสองแล้ว ขอเธอ ขอแยกเงา ย้อนมาเซนดัน มาเซนดัน ตุ๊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  ได้ละ ยอดตูมโอ้ยโอ้ย โอ้ยคาถาไม้เออ ช่วยกูด้วยเออหายละ ขอโทษที่พูดคำหยาบครับ ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับ ขอโทษที่พูดคำหยาบจริงๆนะพอดีมันเผลอปากนะครับ ถ้าใครที่ไม่ชอบดูผมเล่นคุณก็ปิดไปได้เลยผมไม่ได้บังคับให้ดู นะครับใครที่ ดูถ้าชอบดูก็ดูไปครับผมไม่ถือสาอะไรนักแต่ เพราะนี่ก็คือ YouTube ใช่ปะ โยตุ๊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  ตุ๊ เล่นแบบธรรมดาผมจะมีคำหยาบนิดหน่อยนะ ผมเป็นก็ไม่ค่อยพูดคำหยาบเท่าไหร่หรอก อืม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องขอร่างนั้นให้ได้ก่อนจ้า อือหือ ซาสึเกะเอ้ยซาสึเกะ ซาสึเกะเอ้ยซาสึเกะเอ้ย คาถายังเงา อือหือมาเยอะเอ้ย ยังไม่เลเวลสามเลย ถูกต้อนจนมุมแล้ว ถ้าเป็นร่างเซียนมันจะอยู่ถาวรนะครับ จนกว่าเราจะจบเกมเลย ซาสึเกะคือตัวที่เก่งที่สุดแล้วล่ะครับผมว่า นะ ซาสึเกะอันนี้เอามาจากตัวอะไรรู้ไหม ตัวที่เขียนปากกาไอ้ที่วาดวาดสัตว์ ออกมาใน ชีวิตจริงก็ได้ไอ้ที่วาดสัตว์ได้อะ สัตว์ใช้น้ำหมึกวาดอะ ไม่รู้ชื่อเพราะผมไม่ค่อยดูนารูโตะเท่าไหร่นะ อืมเลเวลสามแล้ว นาเซนดันปั๊บปั๊บหนีหนีช่วยด้วย วิ่งหนีเอาตัวรอดอีแชงคูสเอ้ยไม่ใช่แชงคูสสินี่คนละภาคนี่หว่า น่ะเผลอคำหยาบไปอีกแล้วเมื่อกี้ ขอโทษด้วยนะครับ มันหลุดไปจริงๆอ่ะ ตูม อ้าวฝนตก อือหือ ฝนตกอีกแล้วครับ ฝนตกฝนตกแดดออกแล้วก็จะเข้าร่าง คุณรู้ไหมตัวไหนเป็นตัวจริงตัวไหนเป็นตัวปลอม อยากให้แยกเงาแล้วมันมีความคิดของตัวเองอยากให้แยกเงาแล้วเงามีความคิดของตัวเองแบบ แบบว่า ใช้ใช้ทำให้ตายหรือใช้หมวดจักระอะไรได้อะ นี่นี่ก็หมวดจักระนี่หว่า เอ้ยหมวดเซียนนี่หว่าไม่ใช่หมวดเซียนสิหมวดเก้าหางเออหมวดเก้าเอ้ยหมวดเก้าขาเอ้ยหมวดเก้า เก้าหางครับ ใครอยากเล่นคุณ เดี๋ยวผมจะ ค่อยสอนวิธีโหลดคลิปหน้าหรืออาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้สอนเพราะผม ก็ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่สำหรับเกมพวกนี้ นาเซนดันตูตูตูมอุ้ยหมีเออ โหดไปไหมครับท่านผู้ชม ไอ้นั่นมันโหดไปปะ ว่าปะ เออที่ผมพูดเสียงดังเพราะตอนนี้ฝนมันตก นะครับ ถ้าใครถ้าใครได้ยินผมเสียงดังเกินไปขออภัย เอาล่ะมาเล่นกันเลยตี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 เอ้ยตายตายตายเออตาย โอ้ยป้อมจะพังอยู่แล้วช่วยด้วยมันเอามาจากไหนเยอะแยะเนี่ยอย่าบอกนะว่าอัญเชิญ คาถาแยกเงา ซากุระทำไมซากุระกลายเป็นพวกมัน ซากุระ โดนเล่นงาน ซะแล้ว เงาของซากุระโดนเล่นงาน งั้นก็ต้องคาถาแยกเงา ลุยเลย ตัวเองเขาเชียร์ตัวเองอยู่นะ ตัวเองก็คือตัวเอง จะเชียร์ทำไมวะ ย่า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 สู้กัน ที่นี่เขาไม่มีวันแพ้ย่าอ้า อ้า เอ อย่า คิดจะหนี คิดจะหนี ชิบหายแล้วไงครับท่านผู้ชมเอ้ย เฮ้ยออสแมนอ้า กูไม่ได้อันติได้เลย ไม่ใช่อันติ ทำไม่ตาย เออถ้าไม่ตายไม่ตาย ยอด จอด ตูม ยอดจักระพิฆาต กาล่าง นี่โมเซียนมาแล้ว เอ้ยเอ้ย คาถาแยกเงา โหมดเซียนแยกเงาได้เอ็นนี่โหดไปแล้วนะ ยอตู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 มนาเซนดันพิฆาตระเบิด นาเซนดัน อะไรก็ช่างมันเถอะตีตีเอาไม้เท้าหวดหวดหวด ไม่ตายไม่ใช่ทำไม่ตายธรรมดา นี่ธรรมดายังเละเลยนะครับ นาเซนดัน ตูมตูมตูม